เช้ามันขึ้นมาชวนจมูก
อืม
คือฉันเป็นไหมเนี่ย
ฉันยัง นะ
ใช่แล้วอาจารย์
ฉันยัง
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่เราไม่คุ้นชื่อเลยคราวที่แล้วขอหัวข้อมูลมรดกหน่อยเรื่องลูกเต้าเต้าเนี่ย
หืม ถวายแล้วถวายแล้ว
ได้อาจารย์ อืมสาธุ
อาหารก่อนเลยนะ
ได้
เอามาเก็บไว้ก่อน มาเรื่องยา
ครับ
เนี่ยต้อง
อืมน่าจะใส่บาตรมาป่ะ อืม
นั่นน่ะนั่งใกล้ๆกันนั่นน่ะแถวนั้นน่ะ เธอบอกมาห่างหน่อยก็ได้ไม่ต้องเข้าไปชิดคือ ต้องเข้าใจอย่างว่า มนุษย์เรานี่มีอยู่สองส่วนมีส่วนกายกับส่วน ใจนะใจเรียกว่าจิตใจเนี่ยนะใจอันนี้ ต้องรู้ว่าที่มาเป็นยังไงนะนิดนึง ที่มาของกายได้จากบิดามารดาเราผุดเกิดเองไม่ได้ นั้น อันนี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าว่าสัตว์ที่กำเนิดมันสี่อย่างในไข่ ในครรภ์พวกลูกคนลูกสัตว์บางอย่างเนี่ยลูกวัวควายเนี่ยในครรภ์ตกจากครรภ์นะในไข่พวกปลาพวกนกพวกอะไรเนี่ย นะในไข่ในครรภ์ โอปปาติกะผุดเกิดขึ้นเอง นะสังเสสชะไอ้พวกเชื้อโรคต่างๆนะนี่สี่อย่างการกำเนิดด้วยความเห็นโดยพยานของพระพุทธเจ้า นะอันนี้เราเป็นคนเนี่ยมาจากเขาเรียกว่า เป็น อยู่ในครรภ์มารดา เติบโตมาในครรภ์มารดา นะ มีประกอบไปด้วยกายนี้ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟนะมาประชุมกันมารวมกัน โดยมี ดิน ธาตุดินแข็งแข็งธาตุน้ำธาตุลมมีลมมีไฟประจมมีกายนี้ ซึ่ง อยู่ในครรภ์มารดา แล้ว ส่วนอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่า เป็นจิตใจ <coughs> จิตใจเนี่ย มันเป็นวิญญาณธาตุเป็นธาตุรู้เป็นของใครของมัน นะเป็นตัวใครตัวมันมีกรรมตามมา มีส่วนบุญ ส่วนบาปตามมาด้วยนะมันมาเกิดในโลกเนี้ย นะถ้า พอวันมาเกิดเนี่ย ก็หมายว่าจิตมันเข้าไปปฏิสนธิในครรภ์มารดาแล้วก็ มีจิตมีกายมาพร้อมกันขึ้นมา พอถึงเวลา 8-9 เดือนก็คลอดมาเป็นตัวเรานะ เพราะนั้นมารดาจึงเป็นผู้มีพระคุณกับลูก นะมารดาบิดาเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วเพราะท่านให้ชีวิตเรามานะถือว่าเป็นโชคดีมหาศาลที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นสัตว์ก็ลำบากเกิดเป็นไอ้พวก อะไรพวก ตัวที่มันเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายภพภูมิที่ลำบากทั้งนั้นแหละนะส่วนต่ำ นะอันนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย สวรรค์ก็บรรลุธรรมยากเพราะว่ามันติดสบายติดสุข นะเพราะมนุษย์มันมีทั้งสุขทั้งทุกข์ จึงมองเห็นทุกข์ได้นะ อันเนี้ย ได้จากบิดามันกลายเป็นเครื่องใช้ของจิตมันเป็นธาตุไม่รู้ เป็นดินน้ำลมไฟเนี่ยมาชุมรวมกันอยู่เนี่ยได้จากพ่อแม่มาเนี่ยเหมือนเราได้รถมาคันจากพ่อแม่ให้มาจิตเราเป็นคนขับรถควบคุมรถเนี่ยเป็นควบคุมกายเนี่ยกายวาจาของเราเนี่ยให้อยู่ ในการควบคุมของจิตใจเราคราวนี้จิตที่ไม่ได้รับการอบรมเนี่ย มันก็สเปะสปะ ไปทำไปตามอำนาจกิเลสนะกิเลส มันมีมาแล้วนานแล้วมันเกาะอยู่กับใจเราเนี่ยแหละ แล้วที่เรามาเกิดได้เนี่ยต้องคำนึงว่าเรามาเกิดเพราะอะไร ท่านผู้รู้หรือว่าพระเจ้าเนี่ยท่านบอกว่ามาด้วยแรงกรรม ที่บันดาลมาเกิดไม่ใช่มาเกิดเฉยๆนึกอยากจะมาเกิดก็มาเกิดได้หรือฟุกอะไรไม่มี นะมาด้วยเหตุทั้งนั้นแหละถ้าเรามานะเราก็ต้องรู้ว่าเราวันเกิดเนี่ยเรามีอะไรมาบ้างถ้าเรามาเกิดกับพ่อแม่ที่มีฐานะร่ำรวยนะมีฐานะปานกลางมีฐานะยากจนเนี่ยมันเนื่องจากเหตุของทานที่เรามาไม่เท่ากัน คนที่เกิดมา มีฐานะดีร่ำรวยมีศักดิ์ตระกูลสูงอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ทำทานมามากเกิดในฐานะดีพ่อแม่ฐานะดีส่วนคนกลางๆก็ฐานะกลางๆทำบุญมากลางๆส่วนทำบุญมาน้อยก็กดในฐานะที่พ่อแม่ยากจนลำบาก ยากแค้นนะอันนี้ทุนเดิมมานะที่ไม่เท่ากันเรื่องของวัตถุปัจจัยที่ไม่เท่ากัน สอง ร่างกายนี่สำคัญกว่าวัตถุปัจจัยที่เราได้มาเนี่ยมาเกิด ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะก็ให้คิดได้ว่าเราเนี่ยร่างกายสะสวยแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแสดงว่าศีลในอดีตเนี่ยของเราดี มันกรรมมันจึงมามวลให้มาเกิดได้รูปร่างดีแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีอุบัติเหตุภัยง่ายๆนะอายุมั่นขวัญยืนนะอันนี้เรื่องจากศีลในอดีตเราดี อีกส่วนหนึ่ง สติปัญญาเนี่ยมันไม่เท่ากันละทุกคนทั้ง ทรัพย์สินเงินทองทั้งร่างกายแข็งแรงทั้งสติปัญญาไม่เท่ากัน มากน้อยต่างกันไป สติปัญญาเนี่ยเกิดจากการเราภาวนาหรือนิสัยใฝ่รู้ใฝ่เรียนนิสัยขยันอะไรติดมาจากอดีตชาติ นะมันมาเกิดใหม่ดวงจิตอันเนี้ยมันก็ มาตามกรรมที่ทำไว้นะคนที่สติปัญญาดีแสดงว่าภาวนาหรือใฝ่รู้ใฝ่เรียนมามากชอบศึกษาหาความรู้ คนที่ปัญญากลางๆก็ไปมากลางๆคนที่ไม่ค่อยปัญญาไม่ดีเลยแย่มากๆอะไรเงี้ย ก็อาจจะ เกี่ยวกับเรื่องของไม่ใส่ใจในเรื่องการรู้ความรู้ความศึกษาเป็นนิสัยที่ไม่ชอบรู้อะไรเนี้ย ทุกอย่างเราได้มาเขาเรียกว่าทุนเดิม นะคราวนี้ มาอยู่เนี่ยเมื่อมันเกิดในครรภ์มารดาแล้วมาเกิดแล้วมาเป็นตัวเราแล้วออกมาจากครรภ์แล้วเนี่ย ตอนนี้เราได้ชีวิตมาทุนเดิมเรารู้แล้วนะไอ้นี่พูดให้ฟังแล้วอันนี้ขึ้นอยู่เราเนี่ยคราวนี้ กรรมเก่ามันมีมาด้วยติดตามมาบางคนกรรมเก่าที่ติดตามมามันยังไม่ครบถ้วนอย่างเช่นเคยไปทำกรรมทำคนอื่นตาบอดไว้ หรือ แขนขาพิกลพิการไม่เท่าคนอื่นเนี่ยแสดงว่ากรรมเก่ามันติดตามมาอยู่แต่ก็ยังคืออยากเกิดมาเป็นมนุษย์เขาก็ให้เกิดแต่ต้องมีกรรมแบบนี้นะแต่ก็ยังดีกว่าคือรับรู้ธรรมะได้อะไรได้ก็ยังดีกว่าสัตว์โดยทั่วไป นะมันรับรู้อะไรไม่ได้ ธรรมะมันไม่รู้ก็เอา ถึงจะพิการก็เอามาเกิดก็เอากรรมยังติดอยู่บางคนกรรมก็มาปรากฏในเวลาที่เกิดมาแล้วอำนาจกรรมนี่มันแรงมันก็ส่งผลมากรรมชั่วที่เคยทำไว้เอาต้องมาตาบอดตอนอายุ30-40มันก็มาบอด นะมาแขนขาดขาขาด ก็มันก็ตามมาถึงเวลามันก็ปรากฏขึ้นก็มี บางทีบางคนมาต้องมาตัดแขนตัดขาตอนอายุมากๆเนี่ยก็มี กรรมมันส่งมาถึง นี่ไม่มีอำนาจอะไรที่จะเหนือกรรมกรรมเป็นผู้ กรรมมาเกิดจากอะไรก็เกิดจากตัวเราลิขิตมาเราสร้างมาในอดีตนะไปทำร้ายเขาไว้บ้างอะไรบ้าง กรรมไม่ดีกรรมดีก็มีตามมาเมื่อเราเกิดมาแล้ว กรรมเก่าเป็นเรื่องแก้ไขยาก เพราะว่าเป็นธรรมมาแล้วพระเจ้าบอกว่าเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมอันใดไว้ไม่ว่าดีหรือชั่วเราต้องรับผลของกรรมนั้น อันนี้นะ แล้วก็ เมื่อมาเกิดแล้วมา กรรมเก่า มันก็ยอมรับไปอะไรมีเกิดก็ต้องทำใจว่าไม่มีอะไรฟุกหรือว่าไม่มีอะไรใครมากลั่นแกล้งเราหรอก มันเกิดจากสิ่งที่เราเคยทำมาเท่านั้นแหละ อันนี้ กรรมใหม่เนี่ย เราสร้างขึ้นไม่ยากเมื่อได้ชีวิตมาแล้วเราขี้เกียจเราก็ขยันขึ้นเรายากจนเราก็ เรียนรู้ว่าพุทธเจ้าสอนอะไรให้ ขยันหาให้รักษาทรัพย์ให้ได้คบเพื่อนดีใช้จ่ายตามสมควรนี่เราก็รวยได้ชาตินี้ถึงจะจนมาก็รวยได้ ถึงจะไม่แข็งแรงแต่เรารู้จักออกกำลังกายเอาอาหารดีๆมากินบ้างอะไรบ้างเนี่ยร่างกายมันแข็งแรง นะแล้วก็ เราโง่มาแล้วก็ ศึกษาหาความรู้เพิ่ม ให้มันเป็นคนฉลาดขึ้นก็ได้นี่คือกรรมใหม่ที่เราสร้างขึ้นใหม่เรามีสิทธิ์เลือกสร้างกรรมดีๆยังไงก็ได้ แต่การเลือกสร้างกรรมดีๆนั้น เราอาจจะปัญญาไม่พอก็ต้องอาศัยปัญญาพุทธเจ้านะเรียกว่าการตรัสรู้ของท่านมาแล้วก็พุทธเจ้าจะสอนธรรมะกว้างขวางมากคนธรรมดาก็สอน ผู้ที่จะไปนิพพานก็สอน ผู้ที่จะอยากให้ชีวิตเจริญขึ้นก็สอนหมดนะ หลายระดับหลายขั้นแล้วแต่เราเลือกเอาอยากจะเก่งก็ต้องรู้จักหัวใจนักปราชญ์อยาก จะ เป็นคนที่ตั้งฐานะได้เร็วก็ต้องหัวใจเศรษฐีอุอากาสะละอบายมุขเนี่ยก็จะเป็นเศรษฐีได้เนี่ยมันเป็นสร้างสรรค์ได้ในชาตินี้ทั้งนั้นแหละแล้วไอ้กรรมที่สร้างชาตินี้เนี่ยมันก็จะส่งผลไปยังชาติหน้าที่เราไปเกิดใหม่ถ้ายังไม่หมดกิเลสก็ต้องไปเกิดอีก นะอันนี้พอเข้าใจนะเรื่องของกายกับจิตนี่เป็นความรู้ความเห็นของพระเจ้าโดยพยานเรียกว่าจุตูปปาติญาณแล้วก็ บุพเพวาสานุสติญาณแปลว่า รู้อดีตนะแล้วรู้การจุติของมนุษย์สัตว์ต่างๆมันมาจากอะไรยังไงมาด้วยเหตุอะไรนะสุดท้ายมันก็อาสวัคยญาณวิธีทำให้หมดกิเลสหมดจากจิตใจเรา ทำยังไงนะซึ่ง เรา ก็สามารถที่จะค้นคว้าได้หรือถามครูบาอาจารย์ได้ถ้าเรามีความสนใจอยากจะเป็นระดับไหนก็ได้อยากจะรวยก็ได้อยากจะเป็น เศรษฐีหรือว่าอยากจะ พ้นทุกข์ก็ได้ทั้งนั้นแหละให้เราเลือกเอา เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาให้เราเรียนรู้มีหลายระดับ อันนี้พอเข้าใจนะ คำกรรมใหม่เนี่ยเราก็สร้างกรรมดีๆไว้นะละชั่วพระเจ้าก็แนะนำว่าละควรละชั่วชั่วทั้งหมดอย่าไปทำ นะดีให้ทำไว้นะละชั่วทำดีแล้วชำระจิตให้ผ่องใสจิตใจให้หมดจดจากกิเลสเครื่องสมองนี่แหละหลักพระพุทธศาสนามี3หลักเรียกว่าหลักศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนาเนี่ยศึกษาอยู่3เรื่องแค่นี้ นะพอแล้วนะเราก็ปรับเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา นะยืดยาวพอสมควรแล้วนะถ้าสงสัยอะไรก็เอาเวลานอกแล้วกันอันนี้มันเป็นการ พูดให้เข้าใจเรื่องสั้นๆเพราะฉะนั้น ลูกก็ต้องกตัญญูกับพ่อแม่เพราะท่านให้เลือดเนื้อเรามานะ ให้ชีวิตเรามาที่เกิดได้ มาสามารถสร้างกรรมใหม่ได้จนบรรลุธรรมได้ถือว่าท่านมีพระคุณอันมหาศาลเปรียบเทียบไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น พุทธศาสนายกย่องว่าคนไหนที่กตัญญูนั่นละเป็นคนดีนะไอ้คนไหนไม่รู้คุณบิดามารดาผู้มีพระคุณนั่นเรียกว่าคนอกตัญญู ไม่มีความเจริญทั้งโลกนี้และโลกหน้า นะเพราะฉะนั้นเราอยากเป็นคนดีก็ต้องรู้จักกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีคุณพ่อคุณแม่เป็นต้นแล้วก็ผู้มีพระคุณที่ให้การช่วยเหลือเราต่างๆเนี่ย นะอันนี้เรียกว่าคนมีกตัญญูนะ เป็นคุณธรรมของ คนเลยทีเดียวละนะคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยต้องมีอย่างนี้ นะต้องรู้จักคุณคนคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดา และผู้มีพระคุณทั้งหลายนี่ถือว่า ครบถ้วนนะอันนี้ไอ้ส่วนที่พระเจ้าไม่ให้ทำก็อย่าไปทำกรรมชั่วอย่าทำนั้นความฉลาดเนี่ยปัญญาคือความฉลาดฉลาดยังไง ฉลาดที่จะหลีกหนีความชั่วไม่ทำความชั่วฉลาดที่จะสร้างบุญหาวิธีสร้างความดีสร้างบุญเข้ามาให้ตัวเองนะให้ตัวเองได้รับความสุขความเจริญในวันข้างหน้า นะเอาแค่นี้นะสาธุ รับพร ยะถาวารีวหาปูราปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ภวตุสา
มังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
สาธุ
หาอะไรทานกัน